ใจเย็นใจเย็น
วันที่ 31 สิงหาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา นายสิธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายชนาธิป เสมแย้ม ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการด้านความมั่นคงแนวชายแดน ในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน 3 จุด โดยจุดแรกตรวจเยี่ยมที่ฐานปฏิบัติการดอยแสง ตำบลปางหมู มีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 336 ดูแลความสงบเรียบร้อย จุดที่ 2 ที่จุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยพม่า ช่องทางบ้านน้ำเพียงดิน ตำบลผาบ่อง มีเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 บูรณาการร่วมกับกองร้อยอส.อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ดูแลพื้นที่ โดยผู้บังคับหน่วยทั้งสองฐานได้รายงานถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงแนวชายแดน มีความสงบเรียบร้อยเป็นปกติ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า การเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อประเมินสถานการณ์และติดตามปัญหาอุปสรรคจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันได้ประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงในการประเมินสถานการณ์ชายแดน รวมทั้งการวางมาตรการการป้องกันการลักลอบหลบหนีการเข้าประเทศของบรรดาแรงงานต่างชาติ และปัญหาการลักลอบการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนไทยเมียนมา เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าว ที่อาจจะมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เข้ามายังประเทศไทย และจุดที่ 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวที่บ้านห้วยปูแกง ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ในช่วงของการระบาดของโรคโควิด-19 ชาวบ้านต่างก็ได้รับผลกระทบทำให้การท่องเที่ยวหยุดไป ซึ่งถ้าหากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายแล้ว ก็จะเปิดหมู่บ้านรับนักท่องเที่ยวเหมือนเดิม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ชาวบ้านห้วยปูแกง รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวด้วย